โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน One Punch Man The Strongest วันนี้ก็เป็นเซิร์ฟหกสี่หกวันแรกนะครับ ก็จะมีตัวประมาณนี้ก็จะเป็นกาโร่ เจนอนแล้วก็ทัดเติมสามสิบห้าบาท นี่เลย เราจะเติมทุกวันวันละสามสิบห้าบาทแล้วกันนะครับ ตัวตอบสุ่มกาโร่ไม่ได้เอามาเพราะว่ามันอยู่ในมือถือนี้เข้ามาเล่นในคอมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเช็คพลังครับ พลังตอนนี้ก็ สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นหนึ่ง top top ร้อยครับ top แปดสิบห้า ก็ตัวก็มีกาโร่ใส่แล้วก็ของก็ ประมาณนี้ทุกคน อันนี้ใช้คอยุงก่อน พอดีว่า ใช้คอหน้ากากหวานมันขาดตัวไป ขาดตัวสายพลัง ก็มันมันขาดตัวอะไรตอนนั้นอ๋อตอนแรกมันขาดตัวพลัง นี่ตัวนี้มันขาดอันนี้ก็เลยใช้ไม่ได้ แต่เจอคอยุงก็ดี เหมือนกันผมว่า ตอนนี้นะครับเราก็ดองตัวไว้ประมาณสี่สิบสองใบ เดี๋ยวเราเอาไว้เปิดกันพรุ่งนี้แล้วกันเรามาเปิดพร้อมกันทุกคน โอเค เดี๋ยวผมก็ ไปฟาร์มด่านก่อนแล้วกันเนาะ นี่ ฟาร์มหมดแล้ว รอฟาร์มพรุ่งนี้ รอเก็บ รออะไรพรุ่งนี้นะครับ แต่เรามาฟาร์มนี้กันก่อน อันนี้เราสร้างทีมฟาร์มคุ้มกว่า เพราะว่ามันจะได้ สามตัว มันจะเสียแค่หกโอเคผมขอสร้างสองแล้วกันเนาะ ราชาใต้ดินออก ทัดใส่มาแทน โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรา speedrun กันเลย โอเคนะครับ เราก็ฟาร์มกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้ของอะไรกันมาบ้าง ก็จะเป็นฮูป้องกัน เออ ป้องกัน ป้องกัน ดูของนี้กัน เอช พี เอช พี ป้องกัน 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 ความเร็ว ป้องกัน เอช พี โจมตี เอช พี โจมตีนี่ดีอยู่ครับ เดี๋ยวเราใส่ เอช พี โจมตีให้กับเจ้า เจนอตไว้แล้วกัน โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้มันก็คงมีประมาณเท่านี้ละเนาะเพราะว่าเป็นวันแรก วันที่สองน่าจะมันกว่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันวันที่สอง ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ